3 คู่ 16 ประตู โอ้โห สุดยอด ยิงกันเยอะมาก ยิงจนปวดเท้า แต่ว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณไบรตันด้วยนะครับ ที่ยิงแค่ 6 ประตู ที่ยั้งไว้แค่ 6 ประตู ขอบคุณมากครับผมไบรตัน
สนิเกอร์แบรนด์ผลิตภัณฑ์น้ำยาซักแห้งรองเท้าผ้าใบและรองเท้าหนัง เพื่อคนรักรองเท้าโดยเฉพาะ ถ้าคุณสนใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไว้ได้นะครับ จะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปในวันนี้ก็คือคุยหลังเกมครับผมคู่พรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ก็จะมี 3 คู่นะครับผมเมื่อคืนนี้ 3 คู่เมื่อคืนเนี่ยก็จะมีคริสตัลพาเลซเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเบรนท์ฟอร์ดเจอน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์แล้วก็ไบรตันเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคุยหลังเกมกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในแต่ละคู่ครับแล้วก็ยิงกันเยอะมากถึง 16 ประตูเลยนะครับผมเราไปเริ่มที่คู่แรกกันก่อน คู่แรกคริสตัลพาเลซเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในวันนี้เจ้าบ้านก็จะเป็นคริสตัลพาเลซทีมเยือนก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซวันนี้ครับผู้รักษาประตูใช้แซมจอห์นสตันครับเซนเตอร์แบ็ก2คนเป็นโยคิมแอนเดอร์สันยืนคู่กับมาร์เกฮีแบ็กซ้ายไทลิกมิเชลแบ็กขวาโจเอลวาร์ดกองกลาง3ตัววันนี้จะเป็นเอเซ่แล้วก็ดูกุเล่แล้วก็เจฟฟี่ชลุปครับแนวรุก3คนวันนี้จะเป็นมิเชลโอลิเซ่จอร์แดนอายูแล้วก็วันนี้วิลเฟรดซาฮาสามารถลงได้ครับหลังจากหายไป4เกมนะครับเจ็บไป4เกมวันนี้กลับมาลงสนามได้ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมวันนี้ผู้รักษาประตูใช้ลูคัสฟาเบียนสกี้เซนเตอร์แบ็ก2คนเป็นนายิบเอเกิร์ตยืนคู่กับเคิร์ตซูมาแบ็กขวาเป็นวลาดิเมียร์คูฟาวแบ็กซ้ายเอเมอร์สันกองกลางตัวรับวันนี้ใช้ดีแคนไลท์ยืนคู่กับโทมัสซูเซกกองกลางตัวรุกวันนี้ใช้ลูคัสปาเกต้าแล้วก็แนวรุก3คนเป็นพาโบฟอร์นาวมิเชลอันโตนิโอแล้วก็จาร์ลอตโบเว่นครับผมเกมในวันนี้ครึ่งแรกก็คือเป็นทางฝั่งเวสต์แฮมทำได้ดีกว่านะครับจนนาทีที่9เนี่ยเวสต์แฮมมีโอกาสได้ลูกเตะมุมครับจาร์ลอตโบเว่นเปิดมาลูกนี้แล้วมันก็เป็นทางโทมัสซูเซกครับเก็บบอลเล่นแล้วก็ยิงเข้าไปครับลูกนี้โอ้โหบอลมันคุกคิกคุกคิกหน้าโกแล้วก็ซูเซกได้บอลแล้วก็พลิกยิงเข้าไปเลยครับลูกนี้ ก็ถือว่าเป็นซูเซกเนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นบอลในกรอบเขตโทษเวลาลูกเตะมุมอะไรพวกนี้เขาเล่นได้ดีแล้ววันนี้ก็ยิงเข้าไปครับ หลังจากคริสตัลพาเลซโดนนำแล้วอ่ะก็พยายามที่จะจี้เอาประตูคืนนั่นแหละนาทีที่15ก็มีโอกาสนะครับเป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซได้บุกครับแล้วก็เป็นโอลิเซ่จ่ายทะลุช่องให้อายิวยิงแล้วก็เข้าไปเลยครับยิงมุมแคบเข้าไปเลย ลูกนี้ต้องชมโอลิเซ่คนที่จ่ายบอลทะลุช่องให้อายิวนะครับ คือจ่ายแล้วมันก็เข้าเท้าอายิวแบบอายิวไม่ต้องจับเลยวิ่งมามีหน้าที่ยิงอย่างเดียวครับ ทำให้คริสตัลพาเลซตีเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ด1-1นะครับในตอนนี้หลังจากคริสตัลพาเลซตีเสมอได้ดูเหมือนเกมจะดูดีกว่านะหลังจากนั้นแล้วก็เป็นนาทีที่20เป็นอายิวจ่ายทะลุช่องให้โอลิเซ่ไปทางฝั่งขวาโอลิเซ่ก็เลี้ยงจี้มาแล้วก็จ่ายให้อายิวและอายิวก็เหมือนจะไขว้นะครับแต่ไขว้แล้วบอลมันมาเข้าทางซาฮาลูกนี้ซาฮาก็ยิงเข้าไป ทำให้คริสตัลพาเลซเนี่ยพลิกกลับมาทำ2-1ในนาทีที่20นะครับผมคือหลังจากเวสต์แฮมโดนตีเสมอแล้วคือเล่นไม่ได้เลยเป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซเล่นได้ดีกว่าเลยแล้วก็ลูกที่ขึ้นนำเนี่ยก็คือเป็นการเข้าทำที่ บอกว่ามันน่าจะเป็นแผน ของคริสตัลพาเลซแล้วนะครับ หลังจากนั้นนาทีที่28ครับผมเป็นคริสตัลพาเลซได้เตะมุมก็เล่นสั้นมาให้ซาฮาเปิดเข้ามานะครับให้มาร์กีฮีโมงแต่ลูกนี้บอลมันก็ข้ามคานออกไปเกือบเป็นลูกที่3นะลูกนี้แต่ มันก็โมงได้ไม่แบบไม่ดีเท่าไหร่นะบอลมันสูงแล้วมันแบบจังหวะมันไม่ได้นะครับหลังจากนั้นนาทีที่29ครับเวสต์แฮมพยายามจะต่อบอลขึ้นไปครับคือพยายามจะแก้ press คริสตัลพาเลซอยู่แดนตัวเองแต่คราวนี้โดนคริสตัลพาเลซไล่ press แล้วเป็นโทมัสชูเชกนะครับได้บอลอยู่กลางสนามแล้วก็ทำให้จอฟฟี่ชุกนะครับวิ่งมาแย่งเอาบอลไปดื้อเลย วิ่งมาแย่งไปแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับทำให้คริสตัลพาเลซเนี่ยออกนำห่างเป็น3-1แล้วในจังหวะนี้คือ นี่โทมัสซูเชกเนี่ยพลาดเลยครับแล้วก็เพื่อนที่คอยประคองโทมัสซูเชกเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็ถัดมานาทีที่35ไอ้เวสต์แฮมก็พยายามบุกเอาประตูคืนนั่นแหละแล้วก็ได้เตะมุมเหมือนเดิมแล้วก็เป็นทีเด็ดของเขาคือทางเวสต์แฮมครับเปิดเตะมุมมาแล้วโทมัสซูเชกโมงชงให้อันโตนิโอโมงเข้าไปโอ้อันตรายมากซูเชกเนี่ยในจังหวะพวก เล่นลูกกลางอากาศนะครับทำให้เวสต์แฮมได้มา2-3แล้วก็พยายามอยู่ครึ่งแรกเนี่ยพยายามจะตีเสมอให้ได้แต่ก็ไม่ได้นะแล้วก็จบครึ่งแรกไปเป็นคริสตัลพาเลซนำเวสต์แฮม 3-2 นะครับหลังจากเริ่มครึ่งหลังก็นี่เวสต์แฮมเนี่ยก็พยายามจะบุกแต่ว่าคริสตัลพาเลซก็ได้สวนอยู่เรื่อยๆจนนาทีที่63นะครับเป็นทางฝั่งไอยูเล่นบอลชิ่งกับเอซี่แล้วเอซี่เข้าไปหลุดเข้าไปในกรอบจนโดนเอเกิร์ตนะครับเอซี่เนี่ยเข้าไปในกรอบแล้วโดนเอเกิร์ตดึงทำฟาวล์แล้วมันก็เป็นลูกจุดโทษ แล้วก็เอซี่นะครับลุกขึ้นมายิงเองแล้วก็เข้าไป เป็นให้คริสตัลพาเลซทิ้งห่างไปอีก4-2โอ้โห เนี่ยลูกนี้เอซี่นี่ล้มเองแล้วก็ลุกขึ้นมายิงเองครับ เวสต์แฮมเนี่ยแทนที่จะได้ลูกตีเสมออย่างเร็วแต่กลายเป็นโดนคริสตัลพาเลซแซงนะครับ หลังจากนั้น พอโดน ยิงลูกที่4อ่ะ ก็เป็นเอเกิร์ตคนที่ทำเสียจุดโทษนะครับมาแก้ตัวเป็นลูกเตะมุมอีกแล้วเวสต์แฮมเนี่ย3ลูกเตะมุมเนี่ยโอ้โหเป็นประตูหมดนะ เป็นโบเว่นครับเปิดเตะมุมมาแล้วก็เป็นซูเซกคนเดิมมงย้อยมงแบบย้อยเข้ามาหาประตูแล้วเป็นเอเกิร์ตเข้ามามงนะครับเป็น4-3ตอนนี้ หลังจากนั้นเวสต์แฮมก็เปลี่ยนตัวรุกลงมาเรื่อยๆเพื่อจะเอาประตูตีเสมอให้ได้แล้วมันก็ทำไม่ได้ ต้องชมปู่ลอยนะ <laughs> ปู่ลอยคือเซตระบบเกมรับคริสตัลพาเลซเนี่ยตั้งรับแน่นมากแล้วก็ทำให้ เวสต์แฮมแพ้ไปคริสตัลพาเลซก็ชนะเวสต์แฮมไป4-3นะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับหลังจากจบเกมเนี่ยคริสตัลพาเลซเก็บเพิ่มอีก3แต้มถูกไหมก็จะมี40แต้มแล้วอยู่อันดับ11แซงเชลซีขึ้นมาแล้วนะครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยคือ ยังมี34แต้มเท่าเดิมแพ้ก็ยังอยู่อันดับ15นะครับห่างอันดับ18อย่างเลสเตอร์เนี่ย5คะแนนนะครับก็ยังลุ้นต่อไปเพื่อจะหนีตกชั้นนะสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เราไปต่อที่คู่ต่อมาเนี่ยเป็นคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเจอกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เบรนท์ฟอร์ดวันนี้เปิดบ้านเจอน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์แล้วก็ผู้เล่นที่ลงสนามวันนี้นะครับทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยผู้รักษาประตูเป็นดาวิดลายาเซนเตอร์แบ็กอีธานปินนอกแล้วก็เบนมีครับแบ็กซ้ายลิโก้เอลลี่แบ็กขวาอารอนฮิกกี้ครับกองกลางก็มีมิเคลดามสการ์ดวิตาลีจานิลแล้วก็มาเทียสเยนเซน ส่วนแนวรุกก็จะมีไบอันเอมเบโมอีวานโทนี่แล้วก็เควินชาร์ตครับผมฝั่งทางน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ทีมเยือนผู้รักษาประตูเคเลนนัมบาร์เซนเตอร์แบ็กก็จะมีมูซาเอเคเต้เฟลิเป้แล้วก็โจโวลาวกองกลางมีดานิโลกับโอเรลมังกาล่าวิงแบ็กขวาเซิร์ชออยเย่วิงแบ็กซ้ายเลนันโรดี้แนวรุก3ตัวก็จะมีมอร์แกนกิฟไวท์ไทโวอาวูเนยี่แล้วก็เบนเนนจอห์นสันครับวันนี้โอ้โหฟูลทีมคือเกมเริ่มมานะมันก็สูสีกันแล้วก็ทั้งเบรนท์ฟอร์ดทั้งน็อตติงแฮมฟอเรสต์น่ะก็ผัดกันรุกผัดกันรับมันก็สูสีกัน แต่ว่ามันปัญหาก็คือมันไม่มีจังหวะจบนะครับของ2คู่นี้จังหวะจบสกอร์มันไม่มีนะช่วงแรกๆอ่ะจนถึงนาทีที่30เลยเป็น ทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดได้เตะลูกฟรีคิกอยู่ทางกราบซ้ายก็ได้ลุ้นครั้งแรกแต่ก็โหม่งออกไป หลังจากนั้นก็ได้โอกาสเรื่อยๆคือเบรนท์ฟอร์ดเริ่มทำได้ดีกว่าเรื่อยๆแล้วน็อตติงแฮมฟอเรสต์เริ่มบุกไม่ขึ้นแล้วคือนาทีที่39เบรนท์ฟอร์ดก็มีโอกาสอีกเป็นลูกฟรีคิกจากฝั่งขวาคราวนี้ก็เป็นโหม่งไปแต่มันก็เข้ามือเคเลอร์นาบาส แต่ว่านาทีที่41มีจังหวะเสียวของเบรนท์ฟอร์ดบ้างเป็นน็อตติงแฮมฟอเรสต์ได้สวนนะครับบอลอยู่ทางกราบขวาแล้วก็ฟอเรสต์ก็เปิดมาให้อโวเนยี่โหม่งนะครับแต่ปัญหาก็คือมันไม่เข้านะครับในนาทีที่42เบรนท์ฟอร์ดก็มีโอกาสนะครับลูกนี้คือเป็นลูกฟรีคิกเปิดมาบอลมันก็คุกคิกคุกคิกอยู่หน้าโกลแล้วก็เป็นอีธานปินนอกนะครับยิงแต่บอลมันก็ไปติดเซฟของเคเลอร์นาบาสนะครับไม่เป็นประตูแล้วเป็น จังหวะช็อกก็คือนาทีที่ 45+1 ทดเวลาเลยเป็นทางฝั่งน็อตติงแฮมฟอเรสต์ได้ทุ่มนะครับแล้วก็ทุ่มไกลมาแล้วก็บอลมันก็กระชอกเข้ามา เข้าทางของดานิโลนะครับหลังจากจังหวะแรกเนี่ยเป็นกิฟไว้ยิงก่อนแล้วบอลมันก็กระชอกมาเข้าทางดานิโลยิงเข้าไปเป็นทีมเยือนน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ออกนำก่อนซะงั้นหลังจากเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไล่ยิงอยู่แต่ก็ยิงไม่เข้า แต่ว่าฟอเรสต์น่ะออกนำก่อนซะงั้น1-0จากดานิโลนะครับผมดานิโลในเกมที่แล้วเขาก็ยิงนะเกมนี้ก็มายิงอีกแล้วก็จบเกมครึ่งแรกไปในสกอร์ที่ฟอเรสต์ทีมเยือนนำ 1-0 หลังจากเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเริ่มบุกหนักแล้วแต่ว่าฟอเรสต์ก็หาจังหวะสวนเรื่อยๆนาทีที่63ฟอเรสต์ได้สวนเป็นกิฟไว้พาบอลมาทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ หักเข้าในแล้วก็ยิงไกลแต่ว่าก็เป็นดาวิดลายาเซฟไปได้ นาทีที่72เนี่ยเป็นทางฝั่ง น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ได้สวนอีกครับได้สวนเรื่อยๆแล้วก็เป็นฟรีคิกเปิดเข้าไปในกรอบแล้วบอลมันตกมากับพื้นแล้วไอ้กองหลังของฟอเรสต์อ่ะโอ้โห คือนอนอยู่กับพื้นแล้วก็ยังเตะยังจะเล่นบอลนะบอลมันตกมาใส่เขาแล้วเขาก็เตะ แต่มันก็ไปเข้าซองดาวิดลายานะเอ็นเคตี้นะเป็นคนเตะ นาทีที่79ก็มีโอกาสอีกแต่คราวนี้มันเป็นทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดบ้างเบรนท์ฟอร์ดได้ลูกเตะมุมมาแล้วก็เป็น เบนมีกระโดดจักรยานอากาศนะครับลูกนี้ <laughs> แต่มันก็ไม่เข้าบอลมันโด่งออกไปเบนมี ถ้าเข้านี่สวยเลย จนมาถึงนาทีที่82เลยนะเบรนท์ฟอร์ดได้ฟรีคิก แล้วก็ได้ลุ้นประตูตีเสมอแล้วเป็นทางฝั่งอีวานโทนี่นะครับยิงเข้าไป ลูกนี้เราจะสังเกตว่าจังหวะที่กำแพงของ Nottingham Forest มันแตกนะกำแพงมันมีช่องว่างแล้วก็อีวานโทนี่ยิงไปตรงจุดนั้นพอดีแล้วมันทำให้นาบาสจะเหนียวแค่ไหนครับคือมันก็รับไม่ได้อ่ะคือบอลเวลานาบาสพุ่งรับแล้วมันบอลมันปัดไม่พ้นมือนะครับเพราะว่าบอลมันแรงแล้วมันก็ จังหวะมันกะไม่ถูกอ่ะลูกนี้แล้วก็ทำให้บอลไปเด้งชนเสาแล้วกลับมาใส่มันชนนาบาสเข้าไป เบรนท์ฟอร์ดตีเสมอ1-1หลังจากตีเสมอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยบุกจะเอาประตูชนะเลยนะเหลือแค่ประมาณไม่ถึง10นาทีอ่ะ นาทีที่89เนี่ยครับผมเป็นทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดก็ได้ลุ้นนะครับจากลูกยิงไกลแต่ว่าบอลมันก็ไปฉลับแล้วมันไปเข้าทางเคลเลอร์นาบาสนะเกือบเข้าแล้วคือช่วงทดเวลามันทดเวลา7นาทีเพราะว่าดานิโลของ Nottingham Forest ก็เจ็บด้วยแล้วก็ Nottingham Forest ต้องเล่น10คนเพราะว่าเปลี่ยนตัวครบแล้ว จนเป็นจอร์จดาซินวานะครับนาทีที่95เลย94 95เลยนะครับจอร์จดาซินวารับบอลทางฝั่งขวาแล้วก็พาบอลไปเองเลี้ยงเข้าไปยิงเองซะงั้น เข้าไปผ่านมือนาบาสเลยลูกนี้นาบาสน่ะโดนผู้เล่นของทีมตัวเองบังสองคนนะมันก็ไม่เห็นนะครับมันก็ทำให้เบรนท์ฟอร์ดพลิกมานำ 2-1 แล้วก็จบเกมไปในสกอร์นี้เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะฟอเรสต์ไป2-1นะครับโอ้โห คือ แหมดราม่ามากจริงๆคนนี้คู่นี้เบรนท์ฟอร์ดกับฟอเรสต์เนี่ย หลังจากจบเกมเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ก็ทำแต้มเข้าไปจี้ไบรตันนะครับที่อยู่อันดับ8นะครับมี50แต้มแล้วตอนนี้แต่ปัญหาคือเบรนท์ฟอร์ดแข่ง34แล้วไบรตันเพิ่งแข่ง31นะครับผม ส่วนฟอเรสต์ก็ยังจมอยู่อันดับ17นะครับยังหนีตกชั้นอยู่ คือตอนนี้มีแต้มเยอะกว่าเลสเตอร์ก็จริงแต่ว่าแข่งเยอะกว่าทั้งเลสเตอร์เอเวอร์ตันนะครับคือถ้าเลสเตอร์หรือเอเวอร์ตันชนะเนี่ยมันจะทำให้แต้มของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นรองของ2ทีมนี้แล้วก็ลงไปอยู่3อันดับท้ายแล้วก็ มีโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นนะสำหรับฟอเรสต์เนี่ยโอ้โหลงทุนไปเยอะด้วยนะฤดูกาลเนี้ย นะครับผม ต่อมาเป็นคู่สุดท้ายของวันนี้ก็คือคู่ไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าวูฟแฮมป์ตันครับผม วันนี้ไบรตันเนี่ยผู้รักษาประตูนี้ก็ยังเป็นเจสันสติลนะครับผมยังไม่มีโรเบิร์ตซานเชสนะสำหรับไบรตันเซนเตอร์แบ็กวันนี้เป็นลุยดังยืนคู่กับอดัมเว็บสเตอร์แบ็กขวาโจเอลเวลมันแบ็กซ้ายเอสตูปิยาน กองกลางเนี่ยจะมีบิลกิลมอร์แล้วก็ปาสกาลกอสนะครับแนวรุกเนี่ย4ตัวซอลลี่มาร์ทเดนิสอุนดาฟฮูลิโอซีซ่าอันซิโซแล้วก็แดนนี่เวลเบกครับผมมหาเทพส่วนทางฝั่งวูฟแฮมป์ตันผู้รักษาประตูวันนี้ใช้โจเซ่ซาเหมือนเดิม เซนเตอร์แบ็ก2คนเป็นแม็กคิวมองกับเค้กดอสันแบ็กขวาเนลสันเซเมโรแบ็กซ้ายฮูโก้บูโน่ แล้วก็กองกลางวันนี้ใช้มาริโอเลมิน่ายิงคู่กับลูเบนเนเวสครับผม ปีกขวาเจ้าโกเมสปีกซ้ายมาเทอุสนูนเยสกองหน้า2ตัววันนี้เปโดเนโตกับเดียโก้คอสตาครับก่อนเริ่มเกมนี้คือไบรตันเนี่ยแพ้มา2เกมแล้วก็ต้องหาจุดเปลี่ยนนะครับส่วนวูฟแฮมป์ตันเนี่ยก็ ยังอยู่กลางๆตารางไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับสำหรับวูฟแฮมป์ตันแต่ว่าเริ่มเกมมาได้แค่6นาทีนะครับเป็นเอสตูปิยานเปิดบอลทางฝั่งซ้ายแต่บอลมันก็ล้นมาเข้าทางโจเอลเวลมันเปิดคอร์สเข้าไปแล้วก็แดนเหมือนแดนนี่เวลเบกอ่ะเขา จะส่งแบบไขว้นะเขาจริงๆเขาตั้งใจยิงกันแหละแต่บอลมันก็ไปฉอไปเข้าทางกับเดนิสอุนดัฟนะครับยิงเข้าไปลูกนี้ แล้ว VAR เขาก็เช็คอยู่สักพักนะแต่ว่าก็เป็นอุนดัฟยิงเข้าไปไม่ล้ำหน้าทำให้ไบรตันเนี่ยออกนำวูฟแฮมป์ตันตั้งแต่7นาทีแรกนะครับ1-0 หลังจากวูฟแฮมป์ตันโดนขึ้นนำอ่ะก็พยายามเร่งเอาแต่ไม่ได้จนนาทีที่13เนี่ยไบรตันได้สวน ลูกนี้เป็นเอนซุโซนะครับเลี้ยงบอลมาแล้วก็พยายามจ่ายทะลุช่องครับมาให้ซอลลี่มาร์ทแล้วก็ยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โหทะลุช่องมาแบบโคตรนิ่งอ่ะเอนซิโซเนี่ยพาบอลขึ้นมานะครับแล้วก็จ่ายให้ ซอลลี่มาร์ทลูกนี้ต้องชมเอนซิโซเลยนะจ่ายดีมากแล้วก็ซอลลี่มาร์ทก็นิ่งมากครับยิงเข้าไปแล้วก็ทำให้ไบรตันนำ2-0ตั้งแต่13นาทีแรกแต่ว่ายังไม่พอครับนาทีที่26ครับผมเป็นปาสกาลกอสครับ ได้บอลตรงกลางแล้วก็ออกซ้ายมาให้เอนซิโซก็ล็อก 1-2 จังหวะแล้วก็จ่ายกลับมาที่ปาสกาลกอสจับบอล1จังหวะแล้วก็วอลเล่เข้าสามเหลี่ยมเลยสวยมากๆลูกนี้โอ้โห วันนี้ไบรตันเล่นดีมากครับคือแล้วก็จังหวะเป็นใจเลยนะคือได้จังหวะยิงแต่ละทีเนี่ยคือเข้ามุมทั้งนั้นแล้วก็คือจังหวะมัน บอลเวลาจังหวะมันได้นะคือมันก็แบบนี้นะ ตรงนี้ปาสกาลกอสจับบอลหนึ่งจังหวะบอลมันยังลอยอยู่เลยอ่ะแล้วก็วอลเล่เข้าไปเลยอ่ะโอ้สวยมาก หลังจากนั้นนาทีที่39ไบรตันยังบุกต่อเอนซิโซเลี้ยงบอลจี้มาทางฝั่งซ้ายแล้วก็จ่ายกลับให้เอสตูปิยานเปิดบอลมาให้ แดนนี่เวลบิกโมงเข้าไปครับลูกนี้ ทำให้ไบรตันนำ 4-0 ลูกนี้ต้อง ผมว่าเอนซิโซเล่นดีมากวันนี้ คือ แต่ละจังหวะเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นง่ายนะแล้วก็จ่ายกลับมาให้เอสตูปิยานลูกนี้ อันนี้แดนนี่เวลเบกก็โมงเข้าไปเรียบร้อย4-0แล้วคือวูฟแฮมป์ตันเนี่ยไปไม่เป็นแล้วจังหวะในเมื่อกี้นะ หลังจากโดนนำ 4-0 เนี่ยคือ เหมือนโดนน็อกตั้งแต่ยกแรกอ่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็จบครึ่งแรกไปครับในสกอร์ที่ ไบรตันนำ 4-0 เริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยไบรตันก็ยังจะเอาอีกนะคือบอลมันเข้าทางจริงๆเป็นลูอิสดังนะครับจ่ายบอลทะลุช่องมาแต่มันก็ไปกระชอกมาเข้าทางแดนนี่เวลเบกรับบอลแล้วก็ยิงด้วยซ้ายยิงไกลนะนอกหัวกะโหลกเลยยิงด้วยซ้ายเข้าไปผมว่าจังหวะนี้คือโจเซ่ซายืนตำแหน่งพลาดนะครับ เขายืนกลางประตูกันไปคือแล้วทีนี้คือยืนตำแหน่งพลาดนะที่ผมว่านะ มันยิงเข้าง่ายเกินเนี่ยลูกนี้แต่ก็ต้องชมเวลเบกนะเพราะลูกยิงเวลเบกมันบังโจเซ่ซาด้วยนะครับ หลังจากนั้นคือวูฟแฮมป์ตันคือปล่อยแล้วคือปล่อยไบรตันเรียบร้อยแล้วนาทีที่66ครับผม คือโจเซ่ซาพยายามเล่นบอลหน้าโกตัวเองเพื่อจะแก้ press นะแต่ว่ามันจ่ายพลาดนะ จ่ายไปให้นูนเยสแล้วนูนเยสอ่ะคือมันโดนผู้เล่นไบรตันลุม2แล้วบอลมันเข้าทางเดนิสอุนดัฟจับบอลแล้วก็ชิปข้ามโจเซ่ซาไปเลย ทำให้ไบรตันออกนำไป6-0นะครับผมถึงจังหวะนี้ผมเสียวมากเลยผมกลัวจะยิงลูกต่อไปนะครับ แต่ดีที่ไบรตันยังใจดีนะครับผมแต่ก็มีโอกาสจะ ยิงห่างไปนะแต่ว่า มันทำไม่ได้เองนาทีที่75นะครับเป็นทางฝั่งไบรตันมีโอกาสยิงไกลแต่ลูกบอลมันก็ ออกไป ไม่ได้ลุ้นประตูนาทีที่76ครับลูอิสดังได้บอลตรงกลางส่งให้อเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ยกบอลข้ามให้เอสตูปิยานลูกนี้เกือบเข้านะเอสตูปิยานเนี่ยชิปบอลข้ามโจเซซาแต่มันเฉียดเสาไปนะครับ ก็อย่างนั้นก็จบไปในสกอร์นั้นนะเดี๋ยวอีก10กว่านาทีเนี่ยก็เป็นทางฝั่งไบรตันครองเกมวูฟแฮมป์ตันก็ไม่เอาอะไรแล้วจนจบเกมก็ทำให้ไบรตันเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไป6-0นะครับผมหลังจากจบเกมเนี่ยไบรตันก็เก็บเพิ่มอีก3แต้มใช่ไหมแล้วก็ จะไล่จี้ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็แข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูล1เกมด้วยนะ ไบรตันมี52ตอนนี้ลิเวอร์พูลมี53นะครับก็ หนาวๆร้อนๆจะเข้าไปลุ้นพื้นที่ยูฟ่าด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไบรตันเนี่ยสมมุติว่าถ้าไบรตันเก็บอีก เก็บนัดที่เหลือเนี่ยให้มันเท่าเพื่อนเนี่ยผมว่าไบรตันเนี่ยเข้าไปลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแมนยูกับสเปอร์แอสตันวิลล่าลิเวอร์พูลเลยนะโอ้ ส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันก็อันดับไม่ขยับอยู่อันดับ13นะครับผมก็ น่าจะไม่ตกชั้นก็ไม่น่าจะตกชั้นแล้วเหลือแค่4เกมนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนะถ้าตกเนี่ยถือว่าช็อกมากนะสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันเอาล่ะก็จะประมาณนี้สำหรับคุยหลังเกมของเราครับมี3คู่ของพรีเมียร์ลีกยิงไป16ประตูเลยนะคริสตัลพาเลซชนะเวสต์แฮม 4-3 เบรนท์ฟอร์ดชนะน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ 2-1 แล้วก็ไบรตันชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน6-0มีแต่เจ้าบ้านชนะทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ คืนนี้ก็ขอให้เจ้าบ้านชนะเลยนะแมนยูกับแอสตันวิลล่านะครับผม <laughs> โอเคก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไงสำหรับ3คู่นี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง ToNCe หน่อยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือกดไลค์คลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนคลิปในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ